อ่ะสวัสดีครับผม <laughs> เก่าพบกับผม AMiNOOKZ นะฮะ วันนี้ก็ไปอยู่เกม Dota 2 นะครับผมหลังจากที่มีคนร้องขอมานานวันนี้ผมก็มาเล่นใน Rank Match นะวันนี้อยู่กับเพื่อนผมหนึ่งคนนะคือคนนี้นะครับแรมซ่าคนนี้นะฮะคนเสือนะฮะ ผมไม่ได้บอกเขาแล้วครับผมอัดแต่ผมก็ลองอัดดูเผื่อว่าไอ้ที่ผมไม่ค่อยอยากจะอัดใน Rank Match เลยนะเพราะว่าแม่งอัดทีไรแม่งจะแพ้ตาเมื่อกี้ก็แพ้ไอ้สัตว์แม่งกดอัดไปแป๊บหนึ่งไง แพ้ไอ้สัตว์ครับทีนี้ จะมาลองดูอาถรรพ์กันนะโอ้ผมว่าผมแพ้ได้เลยเหี้ยทีมผมแม่ง noob มากนะเน็ต noob ไปเหี้ยหลุดตอนเล่นทำไงเนี่ย โอเคเราไปดู line up ฮีโร่กันนะผมไม่รู้ผมจะเล่นอะไรเนี่ย นี่ผมอยู่ใน MMR ประมาณ 3,000 กว่าๆนะ
10 seconds remaining.
ของตัวผมเองเนี่ย3,300นะปาร์ตี้ผมน้อยมากเพราะผมมาเล่นแล้วแพ้ไปเยอะช่วงแรกๆเล่นกับเพื่อนนะฮะ
5 seconds remaining.
ก็แต่ก็จะพยายามปั๊มขึ้นนะฮะตอนนี้ไม่ได้ปั๊มไม่ได้เรียกปั๊มหรอกฮะ
What's over there?
โอ้โหโอเคครับกลับมาเจอกันในเกมแล้วตอนนี้ทีมผม last pick เป็น Bristleback ฮะ ไอสัตว์ Bristleback มึงเอามาทำเหี้ยอะไรครับ โอ้โหพวกมึง
It goes without saying,
เอ้ยพวกมึงเอ้ยพวกมึงเอ้ยพวกมึงเอ้
this one is in the bag.
ย พวกมึงเอ้ยพวกมึงเอ้ย
Interesting.
เละกันแน่พวกมึงไอสัตว์ ทีมเขา support 2ตัวนะฮะทีมเขาแบบฮีโร่ได้เปรียบกับผมมากเลยอะ
Such
ทีมนี้แม่งฮีโร่ต้องการเงินเนี่ยฮะ
fascinating energies.
นี่ฮะ2ตัวนี่ฮะ โอ้โหแบบกูว่าข้างบนนี่กูเละอะแม่งเจอเลี้ยงแบบระยำแน่ๆข้างบนเขาเลี้ยงระยำแน่ๆครับผมว่าไอ้
30 seconds to battle.
Yes.
เฮียมีเฮียนี่อีกเนี่ย
Excellent idea.
ทีนี้ตัดคลิปก่อนตัดคลิปก่อนมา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  เฮียติด3ตัวโอเค3ตัวได้อยู่
I understand.
ตัดเวลเขาได้อยู่ครับ3ตัว
Yes.
That's for me.
Indeed.
เนี่ยเราตัดเสร็จปั๊บเราต้องมาดึงต่อด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะ
Absolutely.
มี rune haste ตรงนี้ครับ ผมเก็บตัด rune ก่อนเดี๋ยว
Interesting. Haste. What's over there? What's over there? I see. What? Face the Magus.
ไม่ได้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 
Indeed.
โดนไปนะฮะ ข้างบนกูข้างบนกู
With pleasure.
sup แบบ full sup เป็น Rubick นี่เล่นยากนะเพราะ
Interesting.
Rubick แม่งเป็น sup ที่ต้องใช้กระตังครับดอกูเป็นไงบ้าง
Radiant structures are fortified.
Absolutely.
ผมไปยังไงผมก็ตายผมบอกเลยเฮีย
Sorry, fascinating energies.
แรงเหลือเกินไอสัตว์แรงเหลือเกิน หมาอะไรเหี้ยหมาอะไรสัตว์
As it pleases
แม่งเอาแค่ลูกน้องมาตีกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ย ผมไม่มีแม้แต่ตังค์อะเวลก็ไม่มีตังค์ก็ไม่มีไอสัตว์
Indeed.
พลักเวล6 แล้วโอเค
Interesting.
สู้ได้บอกว่าสู้โอ้โหแม่งซ้อนไง
What's over there? Eat dirt. Yes. As it pleases me.
ได้ครับ เอาละพอมีตังค์บ้างฮะตอนนี้ last shot มาได้ตัวหนึ่ง
Apply yourself. Absolutely. How? Oh my.
เช็คแม่งเดินดีใช่ไหม
Your bottom tower is under attack.
A challenge.
นี่ไงสัตว์ชิบหายแล้วกู
Indeed.
โอเคได้อยู่ครับได้มันคืนมาตัวคุ้มอยู่แรกผมไป ออกไปล่อออกไปล่อออกไปล่อ
Absolutely. Interesting. Eat that. I'm ready.
สัตว์เอ้ยโทษโทษโทษ
You will be forgotten tomorrow. Very good.
บิงไปเลยสัตว์แม่งไม่เอาหรอกฟอสตาร์นะครับดูดีดูดีดูดีด้านนี้ฟอสตาร์ดูดีกว่าบิงครับเขามีตัวเข้าเป็นบิทเทนแบ็กอยู่แล้ว
Yes.
มีหน้าที่ซ้อนอย่างเดียวไอ้ที่นี่แม่งวิ่งเร็วมากเลย เช็ครอบิงแล้วครับตอนนี้
Absolutely. As it pleases me.
ยิงไม่ทันนะสัส
Indeed. Up and down.
Your bottom tower is under attack.
โอเค save แทน carry ไปก็ คุ้มอยู่ครับ คุ้มค่าถ้าจะแลกกับ carry
Your bottom tower is under attack.
แต่ บ้านกูแตกหวยเอ้ย
Excellent idea.
เกลียดแม่งตรงนี้แหละไอ้เหี้ยเนี่ย
Your bottom tower is under attack.
Absolutely.
This gives me an idea. Yes.
เอาละมันพยายามจะสู้กูไว้เมื่อกี้
Your middle tower is under attack.
Excellent idea.
เอาละครับตอนนี้
Indeed.
ผมมีลูกสมุนเหมือนกันแล้วตอนนี้ไปเอาบ้างสี่สัตว์เอาบ้างเซ
Interesting. I agree.
Dire's structures are fortified.
Prepare to be tested.
แคร์บิงบิงโอเค มีแล้วโอเค
Your middle tower is under attack. The enemy's bottom tower has
With pleasure. Interesting.
ตอนนี้เราเริ่มได้ป้อมมาน่าจะเท่ากันหรือเปล่าไม่เท่าครับโอ้เท่ากันครับเสีย3ป้อมเท่ากัน
Indeed. Right then. No challenge.
บิงแม่งเลยสัตว์ บิงครับบิงครับอย่างนี้บิงแล้วผมอยู่ไกลได้แล้ว
Yes.
เพราะมีตัวเข้าอย่างนี้มีตัวไกล2ตัวโอเคมีตัวเข้าตัว2ตัวก็ได้ครับผมบิงได้ผมจะได้จับมันได้ ผมเก็บบิงเนี่ย
Yes.
หมดแล้ว skill กู skill มึงมานี่
Excellent idea.
ถ้าบิงเนี่ยผมจะจับพวกนี้ได้หมดเลยครับเดี๋ยวขอบิงแป๊บหนึ่งนะขอบิงแป๊บหนึ่งนะ
Such fascinating energy. Very good.
ไปตายไม่ใช่ไปปักข้างบนคนเดียวเนี่ยเอ้ยเคตังตังตัง
Yes. That should help.
ซื้อก่อนละกันในสัตว์ซื้อก่อนละกันในสัตว์เดี๋ยวตาย
As it pleases me.
เอาละครับปักไว้ครับปักไว้ปักไว้ ปักหวานแบบสุด aggressive ครับตอนนี้กู
Interesting.
Your top tower is under attack.
Excellent idea.
Radiant structures are fortified.
Such fascinating energy. Pleasure. What? Curious. I agree.
ไอสัตว์ไอสัตว์กูนี่ตึงเลยกูนี่ตึงเลยไอสัตว์กูนี่ เฮ้ยแม่งโดนหมดเลย
I'm under attack. What's over there? Down.
มานาหมดไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยมานาหมด
Indeed.
get back get back get back we lost we lost ได้ตัวเดียวครับแม่ง skill มันเยอะครับ Earthshaker แม่งค่อนข้างหนักพลังครับเมื่อกี้แม่งมาไม่ครบด้วยเฮียดอไม่มาไอสัตว์ทีมเขาก็มาไม่ครบทิ้งไอ้เฮียนั่นดันไว้ โวยเอ้ยโวย
Your top tower is under attack.
เอ้ย
I understand.
Your top tower has fallen.
Blink dagger.
อุตส่าห์แอคโคมาได้
Absolutely.
เอา
Yes.
Your top tower is under attack.
Absolutely.
Your middle tower is under attack.
Excellent idea.
ไอสัตว์หมด
Dire's structures are fortified. Tower has fallen.
ไอ้เหี้ยแม่งหมดพอดีไอ้สัตว์
Your middle tower has fallen.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเข้าไปกูจะแอคโคไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้ สัตว์
Your bottom tower is under attack.
หมดต่อ หน้าต่อตากูเลย กูก่อนกูบิงกูดูอยู่นะไอ้เหี้ยกูบิงก็ไปกูบิงปุ๊บแม่งหมดฟับเลยยัด แม่
With a few new ideas.
ถ้าเป็นผมจะออก
Pleasure.
อันนั้นอะวาร์ป เหี้ยแม่งเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วเนี่ย
With link. It
Another
Very good. Put me back into it. Yes.
เอาละฮะเอาละฮะชาวสวนใจเย็นก่อนครับ ชาวสวนกูมาไล่สัตว์ทีมกูมาไล่สัตว์ ชาวสวนใจเย็นก่อนไอ้เหี้ยมันพยายามจะดันข้างล่างครับกูไม่มีวาร์ปไอ้เหี้ยเค
Fascinating energies.
จะออกอะไรได้วะเนี่ย
What's over there?
กันมูนเหรอกันมูนกันเอิร์ธเชคเหรอต้องออกไปครับ ต้องออก ไปอ่ะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะแต่ว่าเขียนออกไปก่อนแล้วกัน
What's over there?
Your top tower is under attack.
Such fascinating energies. Absolutely.
Your top tower is under attack.
I see.
สัตว์โดนใบ มานาหมดอีกกู
I understand. I agree.
โอเคไหวอยู่ครับ ค่อนข้างเริ่มไหวแล้ว
Excellent idea.
กลับบ้านก่อนกูกลับบ้านก่อนนะ กูตามไปสัตว์
I understand.
เดี๋ยวกูตามไปนี่ 2,000 ครับ
Interesting.
ลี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 เฮียลีสโมกเก็บไว้ก่อน บนมาเธอไม่อยู่ครับไป เอานี่เคียนี้ไป
Oh, curious.
ลองไปโอ้ยเอเช็คเสื้อเกิดเอ
Dire's structures are fortified.
เช็คเสื้อเกิด มันเอาไม่ได้หรอครับ
With pleasure.
ไม่มี skill โอเคเป่าขึ้นมาฟังมาหน้าหมด ไงละมึงไงละมึงตีตีสัตว์ตี
Very good.
มันไม่มี creep อะเฮียบทว่าเธอแม่งกำลังไปข้างล่างปะ
Absolutely.
The enemy's top tower has fallen.
So many mysteries revealed.
กูลังมาแล้วกูลังมาแล้ว
As it pleases me.
สโลกันทั่วหน้าไอสัตว์ โอเคตาย
In yes.
เอาละเอาละจะได้กันเวทแล้วจะได้กันเวทแล้ว
I see.
ได้กันเวทนะครับตอนนี้ออกกันเวทได้นี่
My damage redoubled.
ค่อนข้างจะมีชัยเลยนะฮะตอนนี้
Roshan has fallen to the Radiant.
เอาละเอาละหนทางความชนะกูมาไล่สัตว์
Interesting.
เอาละมาไล่สัตว์
Indeed.
มีแววจะชนะแล้วฮะตอนนี้เย็ดเค
Indeed.
เอาที่ว่าคือเงียบนานๆนี่คือ กูซีเรียสนะฮะ
<laughs>
กลับมา
Such fascinating energy.
ยิงฟาร์มเอาละจะได้ยังจะได้แล้วจะได้แล้ว
Indeed. What's over there?
Dire's structures are fortified.
Interesting.
เข้าแล้วเหรอพวกมึงเข้าไปแล้วเหรอ
I see.
เอาละมึงเอาละใบแล้วสัตว์ ไอ้เหี้ยกูโดนยกไอ้สัตว์
Interesting. Apply yourself.
เจ็บสัตว์เจ็บ
Oh, curious. Yes. Oh. Well done.
The woods are unsafe.
But not well enough.
My work is not Yet complete.
As it pleases me. Absolutely. There are none who can. I agree.
มาตอนนี้ไอ้เหี้ยอย่าทำอะไรมือกู
What did you hope to gain from that?
กูไม่มี skill กูไม่มี skill
I understand.
ไอ้เหี้ยตายอีกเจอซันไต
Such fascinating energies.
ออกเป็นนี้แล้วกัน
Very good.
The enemy's top barracks has fallen.
เหี้ยเหี้ยนี่ทำอะไรได้เนี่ยโดนเป่าอีกกู
With pleasure. Ah. Suffer my sorcery. Oh, curious.
ตายสัตว์เอ้ย
With pleasure. I see.
อยู่กับเพื่อนครับ เป็น support ตอนท้ายเกมทำได้คือเกาะหลังเพื่อนครับ ได้ไปมาแล้วก็โชคดีหน่อยครับ
Indeed. Oh, curious.
อยากได้ Fissure ไอ้เหี้ยแม่งมันใช้ skill ต่อตลอดเลยผมเอามันอะไรไม่ได้เลย
What's over there?
I'll take that.
Indeed. Certainly. Such fascinating energies. With pleasure. Oh, absolutely. I agree. As it pleases me.
The enemy's middle tower has fallen.
แม่งโดนแต่กูไอ้เหี้ย
Burns, doesn't it?
มา work อยู่ครับอันนี้ Earthshake มันจะเข้ามานั่นละ นั่นไงกูว่าละ
The enemy's middle barracks has fallen.
นะครับ GG ครับตอนนี้
The enemy's middle barracks has fallen.
I understand.
โหเหี้ยกูจะอ่านแล้วกูจะแพ้อะไรสัสโอ้ โหชนะด้วย
The enemy's top barracks has fallen.
I see.
ชนะด้วย
You will be forgotten tomorrow.
เป็น support เป็น support
The enemy's middle tower has fallen.
Interesting.
เป็น support ไงเป็น support ครับ ใจมันเอาเว้ย
With pleasure.
โอ้ โหก็จะแพ้ GG เลยสัส
The enemy's bottom barracks has fallen. You now have mega creeps.
I understand.
Dire's structures are fortified.
Nary a mark upon me.
Radiant victory!
โอ้โหเฮียเล่นตั้งนานไอสัตว์ไม่ได้พูดอะไรเลยเฮียบอกเลยว่าตึงครับ ตอนแรกคิดว่าจะแพ้แต่ทีมแบบแต่ทีดีทีมเขาแม่งงัวครับ
Oh, now I feel better.
บวก25นะครับผมโอ้โหเฮียแม่งเล่นตั้งนานไอสัตว์เอ้ย โอ้ผมจบไปที่เล่น Rubick จบไปที่สกอร์นะ4-4-10นะฮะไอ้เฮียสลากแม่ง เป็น carry เป็นเท่าๆกูเลยมึงดูมันเล่นดิ โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมไม่หนุกก็คิดเห็นยังไงสามารถทิ้งไว้ที่ข้างล่าง comment ได้นะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ผมไม่หนุกก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เหนื่อยครับเหนื่อยไปแล้ว